ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ตาชาญก็สิมาเล่าต่อนะครับ มาเล่าต่อเป็นคลิปที่ 3 นะครับ เป็นคลิปที่ 3 หลังจากเมื่อวานนี่ครับ หลังจากเมื่อวานนี่ตาก็ได้เว้าคลิปที่ 2 คลิปที่ 2 ให้เอฟซี ให้ลูกหลานได้ฟัง แล้วก็สิเล่าไว้เป็นประวัติให้ลูกให้เต้าได้ฟังเนาะครับเนาะ ครับ เมื่อวานเราเล่าถึงว่า มีขึ้นมาจากอำเภอเลิงเนาะครับ ขึ้นมาจากอำเภอเลิง สิขึ้นมาอยู่บ้านกกอกนะครับ เลยตาได้เฮ็ดเฮือนไว้ ขึ้นมาเฮ็ดเฮือนไว้ก่อนหลังหนึ่ง หลังน้อยๆ หลังหนึ่งนะครับ เป็นเสาหกต้นนะครับ ฝ้าไม้ไผ่ หลังคามุงหญ้า ฝาไม้ไผ่นะครับ พอเฮ็ดแล้วก็กลับลงไปเอายายเนาะ กลับลงไปเอายาย ไปเหมารถอยู่บ้านหวาย ไปเหมารถอยู่บ้านหวาย ฮุบเอาลูกเอาเต้าเครื่องของลูกสองคนนะครับ ก็มีแม่นางสมพรนี่แหละครับ ป้าแตนนี่แหละครับ แล้วก็แม่ชมพู่นะครับ มีลูกกันสองคนนะครับ เอาขึ้นมา แล้วก็เอาเครื่องของผ้าห่มละ บ่หลายดอก ก็ข้าวน้ำแหน่ ข้าวเก้ากระสอบนะครับ เก้าสอบปุ๋ยนะครับ เอาขึ้นมา สอบปุ๋ยหรือสอบปานนี่แหละ จำบ่ได้คักเนาะครับเนาะ เพิ่นเอาให้ ขึ้นมาปี พ.ศ. 2525 นี่แหละ เส้นทางมีใหม่ๆ เส้นทางเพิ่งแล้วใหม่ๆ นะครับ ทางก็เพิ่งแล้วนะครับ รถแล่นออกจากอำเภอเลิงนะครับ ออกจากบ้านกุดฮงก็มากุดแห่นะครับ แล่นวิ่ง แล่นก็แล่นปกติธรรมดาละ แล่นไวจวดจวดเข้ามา โอ้ย มื้อนี้ล่ะเขาว่าสิไปเห็นบ้านลุงชาญ เขาว่า ซุมมาส่ง ซุมพี่น้องผู้ฮักแพงก็มาส่งนำสี่ห้าคนนะครับ มา รถมาพอเข้าเขตมุกดาหารเนาะครับ เขตมุกดาหาร ก็ยังแล่นปกติอยู่ครับ พอเข้ามาฮอดอันอำเภอดงหลวง มาบ้านหนองแคน บ้านกันเหลือง บ้านหนองแคน รถแล่นช้าเข้า ช้าเข้า มาฮอดโพนไฮโพนสว่าง โอ้ย โชเฟอร์รถว่า ทางสมาคดมาโค้งกะดักกะดอ มีแต่ป่าแต่ดงกะดอ ว่าซั่น โชเฟอร์ว่า โอ้ย ทางในหุบเขา ว่าซั่น ทางในหุบเขา ว่าซั่น มาฮอดบ้านนาหลักพังแดง อันป้ายบ้านป้ายเมืองก็เห็นแต่ฮูลูกปืน เขาเจ้ายิงป้าย อันโชเฟอร์ก็ถอดสร้อยคอสร้อยแหวนออกแต่ตีนแต่มือ ลาวย้าน ลาวย้านโชเฟอร์นะ ก็เห็นใจลาวอยู่ดอก อันผู้หนึ่งน่ะเอ่ยขึ้นมา เอ่ยขึ้นมาว่า เอ้า ประเทศไทยเฮามันมีป่ามีดงหนาขนาดนี้บ่ ว่าซั่น อยู่นี่มันอยู่หม่องใด ว่าซั่น ตาก็ตอบว่า โอ้ย มันอยู่ในเขต อันอำเภอดงหลวงว่า กิ่งอำเภอดงหลวง สมัยนั้นเป็นกิ่งเนาะ เป็นกิ่ง บ่ทันเป็นอำเภอ มันเป็นอำเภอแล้วบ่เนาะ เออ เป็นแล้ว เป็นแล้ว เออ เป็นอำเภอใหม่ๆ เนาะครับ เป็นอำเภอใหม่ๆ เนาะครับเนาะ เข้ามาฮอดบ้าน บ้านบักนาว บ้านนี่ อันจักรยานก็แซงได้ รถยนต์นะครับ ขาสั่นว่าซั่น จักคดจักโค้ง จักอันขึ้นมอลงมอว่าซั่น เขาเจ้าว่า โชเฟอร์ว่า ผู้บ่เคยทางเนาะ บ่เคยทางก็บ่ติเพิ่นละ พอเข้ามาฮอดบ้านฮอดเมือง มาอยู่ ยายนี่ก็ใจถอด ใจถอด อยู่บ่ได้แล้วล่ะ ไห้ ว่าพาเขาว่าอยู่ในป่าในดง จักเฮ็ดจั่งใดตาก็ดี คันตาสิกลับลงไปอยู่กับยาย ตาก็อยู่บ่ได้เนาะ ก็เลยเหย้าเอากันมาแหละ ประคองใจซึ่งกันและกันมาเนาะ อดทนสู้รนต่อกันมา จั่งใดก็สู้ทุกข์สู้ยากมานำกันเนาะ มาป้าแตนนี่ อันปลงลงฟากไม้ไผ่เนาะ ไปบ่เป็น คลานไปไสก็มี อันมันเป็นฟากไม้ไผ่ ไปบ่เป็น มันดังควบเคียบ <laughs> มันดังควบเคียบควบเคียบ ตายแล้วลูกเฮ็ดจั่งใดเว้ย สาดก็มีสองผืนเบิดเฮือน ได้สาดมาสองผืน พอมาปูได้ พอได้ปูนอนเนาะ พอได้ปูนอน บัดนี้ก็ไคแหน่ ยังมีข้าวกิน ยังมีข้าวกิน พอได้อันข้าวมาแต่บ้าน อันกุมมะฮงพู้นล่ะ เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เพิ่นแบ่งเพิ่นปันให้เนาะ มันก็เลยได้เอาข้าวแต่พู้นมา มาอยู่มากินนำ ต่อมาก็ตกยามหน้าฝนมา หน้าฝนมาตาก็ได้เฮ็ดนา ไปยืมเอาควายเขาเจ้ามาเฮ็ดนา ควายเจ้าของก็บ่มี มาขุดมาถากมาไถเอา ได้นาอยู่ 4 ไร่เนาะ เฮ็ดนาอยู่ 4 ไร่ บาดนี้เทิงหนู เทิงหมูลงไปกินข้าว ลูกก็ยังน้อย อันปีนั้นก็ได้ข้าวอันจักกระสอบ ได้ข้าว 4 กระสอบปานบ่ หรือ 3 กระสอบปานนี่ล่ะ ก็บ่พออยู่พอกิน อ้าว หาเงินซื้อข้าวสู่ลูกสู่เต้ากิน ตกต่อมา ต่อมาได้ 2515 2530 เริ่มมีข้าว มีไร่มีสวนเป็นข้าวพออยู่พอกินได้จักหน่อย เพราะว่าเฮ็ดไร่ตื่มเนาะ เฮ็ดไร่ตื่ม แล้วก็ควายเพิ่นก็ อัน มันมีควายหลวงเนาะครับ ควายหลวงก็ได้ไปเอา เช่าเอาควายหลวงน่ะมาไถนา มาไถนาเนาะครับ มาไถนา ก็ต่อมา ต่อมาก็เฮ็ดนำบ้านนำเมือง เฮ็ดนำบ้านนำเมืองมา บ้านเมืองก็เห็นดีเห็นชอบว่า ว่า ก็เลย ปีนั้นเนาะครับ ปีนั้นก็ 2525 2530 เนาะ 2530 ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน พากัน นี่แหละ หาอยู่หากินตามธรรมดา หาอยู่หากินก็พอมี พออยู่พอกินเนี่ยก็มีลูกขึ้นมาอีกผู้หนึ่ง บาดนี้ ก็คือน้าต่าย บาดนี้ มีลูกขึ้นมาอีกผู้หนึ่ง ก็มีพระมาอยู่ในถ้ำพระเอก ก็ปฏิบัติพระแหน่ ปฏิบัติพระแหน่ ตามักชอบปฏิบัติกับครูบาอาจารย์เนาะ ก็อาศัยพี่น้องนั่นล่ะ อาศัยนั่นล่ะ หาเงินซื้อข้าวก็แบ่งกันกินเด้ แบ่งกันกิน คิดเฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีรถดุรถไถมาไถไร่ไถนา จั่งไทบ้านไทเมืองจั่งสิบ่อึดข้าวอึดน้ำ ว่าซั่น ยายก็อดทนอยู่นำ อดทนอยู่นำ สู้อยู่นำ สู้อยู่นำป่านำดงนำ ตาก็เฮ็ดเวียกผู้เดียว ต่อมา ปี 2535 ตาก็ ในเมื่อคนเขายินดียินชอบเนาะ ก็มีผู้ใหญ่บ้านได้ออกจากผู้ใหญ่บ้าน ตาก็ได้สมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน ปลายปี พ.ศ. 2535 ก็เงินก็บ่หลายดอก สมัยนั้นเงินเดือนก็ 800 เนาะ ก็พอได้ซื้อข้าวกิน พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำ คิดอยากให้ลูกนี่ได้เรียนสูงๆ อยากให้อ่านออกเขียนได้ อยากให้มีการประสบการณ์ อยากให้เขาไปทำงานบริษัทโรงงานได้สำบาย บ่อยากให้เขาเจ้านี่ คือพ่อคือแม่ เพราะว่าพ่อแม่นี่บ่ได้เรียน ความตั้งใจของตาก็อยากจะให้ลูกนี่จบสูงๆ แต่ว่าต่อมาก็ ตาก็เฮ็ดคุณงามความดีเนาะครับ เฮ็ดคุณงามความดีกับบ้านกับเมืองกับนี่ล่ะ ตาก็ได้ไปรับควายตัวหนึ่งบาดนี้ มันบ่มีควายไถนา ตาก็ได้ อันแม่ทัพภาค 2 เพิ่นมอบควายแม่ตัวหนึ่งให้ตาอยู่ฐานวรพัฒน์ อันพลตรี พันตรีกิตกูล อุทยางกูลเนี่ยมามอบให้อยู่ฐานวรพัฒน์เนาะ เขาทหารเขาซื้อ กรมป่าไม้หรือทหารก็บ่จักละ ซื้อควายให้ตาแม่บักใหญ่มาไถนา ตาก็ได้ควายตัวนั้นมา ตาก็ตั้งชื่อว่าอีทับว่าซั่น แม่ทับว่าซั่น ควายแม่นั่นนะครับ มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มาไถนา ต่อมาก็อยากได้รถไถละเด้อบาดนี้ อยากได้รถไถ เห็นรถอีไถอีแต๊ก โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อว่าซั่น สิได้รถไถมาไถไร่ไถนา ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าใหญ่ ก็ด้วยความทุกข์ความยากเนาะครับ ก็ขายควายแล้วไปซื้อรถไถเนาะ ไปซื้อรถไถ ไปซื้อรถไถแหน่ ไปดาวน์ บ่แม่นซื้อรถดอก รถไถก็รถไถมือสองซ้ำดอก ไปซื้อมา พอซื้อรถไถมาแล้ว ให้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็ข้าวน้ำก็บ่ได้อึด บาดนี้ก็พออยู่พอกินบาดนี้ พากันเฮ็ดกันสองเฒ่านั่นล่ะ กับลูกนะครับ ก็ตั้งแต่หั้นมาเนาะครับ ตั้งแต่หั้นมาตาก็เฮ็ดความดีมานะครับ เฮ็ดความดีความชอบมา กับเจ้ากับนาย แต่ว่าตาได้เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ 3 ปีเนาะครับ 3 ปีกว่าๆ แล้วครับ ตาเป็นผู้ใหญ่บ้านปลายปี 35 เนาะครับ แต่ว่าตาได้ออกปลายปี 38 นะครับ ปลายปี 38 ก็ประมาณ 3 ปีเนาะครับ ด้วยหยังบ่ ก็ด้วยตาเฮ็ดนำเจ้านำนายหลายเนาะครับ เฮ็ดนำ คือว่าเฮานี่มาเพิ่งเนาะครับ มาเพิ่งเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เนาะครับ เพราะว่าเฮาเข้ามาอยู่ในเขตป่าสงวน ป่าสงวน ป่าอุทยานนะครับ ตาก็ เพิ่นใช้หยัง เพิ่นเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดตามเพิ่นเบิดซุแนวครับ แม้แต่เอาม็อบชนม็อบ ตาก็ยังเฮ็ด เพราะว่าตามีลูกกลุ่มหลายเนาะครับ ตาเป็นประธานกลุ่มราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า ในสมัยนั้นนะครับ รุ่นที่ 2 นะครับ ภูผาผึ้งนะครับ เป็นหยังจั่งว่าเอาม็อบชนม็อบเนาะครับ เขาเจ้าก็เกณฑ์คนถางป่ามื้อเดียว 200 ไร่นะครับ เกณฑ์คนครับ แต่ว่าเจ้าที่ก็เอา อยากให้ตานี่ ไปเว้าให้นำเขาแหน่ การถางป่าถางดงมันเบิดเนาะครับ ถางไปเท่าใดแฮ่งเบิดเท่านั้น บ่มีป่าสิให้เฮาเพิ่ง ให้เฮาเพิ่งเนาะครับเนาะ ตาก็เอา แต่ว่าตาก็บ่ได้ไปมื้อเขาถางนะครับ ตาก็ไปมื้อที่สองที่เขาเลิกถางแล้วครับ ตาก็ได้ไป เอาลูกกลุ่มนี่ละ บ่ถือว่าม็อบละ เอาลูกกลุ่มตานี่ละไป กลุ่มตาก็มี 200-300 คนนี่ละ ไปชี้แจงให้เขาเจ้าฟัง ไปเว้าให้เขาเจ้าฟังว่าเฮาถางป่านี่มันเบิด ป่านี่ คันป่าเบิดแล้วเฮาสิไปเพิ่งหยัง ตาว่า ตาก็เว้าไป เขาก็ฮ้ายก็ด่าสารพัดทุกข์อะ ตา ข้อคิดตัวนั้น ข้อตัวนั้นนะครับ ทำให้ตาได้ออกจากผู้ใหญ่บ้านย้อนการนั้นที่ว่าเขาบ่พอใจนะครับ เขาบ่พอใจกับตา ตาอนุรักษ์ป่าเกินไปนะครับ คืออยากให้ป่านี่อยู่กับเฮา อยู่กับไทบ้านไทเมือง อยู่กับพี่กับน้องเหิงๆ นะ บ่อยากให้มันเบิด เรื่องของมันนะครับ คือตาเป็นผู้นึกคิด คือตาอยากได้รถไถล้อยาง รถไถสีส้ม รถไถนี่เข้ามาปรับพื้นที่ให้มีข้าวมีน้ำพออยู่พอกิน บ่อยากให้ไทบ้านอึดข้าว เพราะว่าตาเคย พ่อแม่เคยอึดข้าวอึดน้ำนะครับ เคยอึดข้าวอึดน้ำ ตาอยากแก้ปัญหา แต่ตาก็ยังมีดีนะครับ ความดีตัวนี้นะครับ ความดีตัวนี้ ฮอดอธิบดีกรมป่าไม้นะครับ ได้มาประกาศชื่อผม ชื่อตานะครับ ชื่อตา ให้เข้าไปรับธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตนะครับ ปี 38 นะครับ ปี 37 ตาก็เข้าไปรับเหรียญที่ระลึกกับองค์สมเด็จพระนางเจ้านะครับ ด้วยความดีตัวนั้นนะครับ มาซอยครอบครัวตา ให้ลูกตาได้เรียนทุนราชินีนะครับ เรียนทุนราชินี แล้วคนก็มีทั้งฮักทั้งซังนะครับ ถ้าหากว่าในสมัยนี้มีโทรศัพท์ มีนักสื่อข่าว ตาก็มีทั้งดัง มีทั้งบ่ดังนะครับ ผสมผสานกันนะครับ ครับ ตาเว้าต่อส่ำนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ตาก็มาอยู่กับน้องโอม น้องน้ำมนต์นะครับ มาอยู่บ้านเขา อันป้าลุงเขาบ่อยู่นะครับ ก็ได้มาเว้าต่อคลิปที่ 3 นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นตาก็สิเว้าต่อคลิปที่ 4 นะครับ เพราะว่ายังบ่จบ ตาบ่ทันมีภาพมาประกอบให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าภาพต่างๆ มันอยู่ที่เฮือนตานะครับ อยู่ที่บ้านตา ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ตาก็ขอฝากให้ FC ทุกคนจงมีความสุขความเจริญเด้อผู้ที่เข้ามาเบิ่ง ขอให้มีความสุขกายสบายใจ เดี๋ยวตาสิเล่าต่อคลิปที่ 4 มื้ออื่นครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่า สวัสดีครับ